เก่งเก่ง heroic
อ่ะอ่ะฮะ
เก่ง heroic
เออเตะไอคนที่มันเป็นแรงแรงแรงอันนี้ออกไปได้ไหม
เต็มไปแล้วเต็มไปแล้วมามา สำหรับเก่งว่างทุกที่
อ่ะอ่ะอ่ะ สวยพี่ชาย อันนี้ผมไม่
ชื่อ
stream
ชื่อไหนเนี่ยชื่อไหนมายังเข้ายัง
ที เค จี อ่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสามสามสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสามสาม
เชิญดิ ไอ้นะ ไอ้นะ
ทีม บวก แชร์ด้วยครับ
ซี บี ยูก็ไม่ขึ้น เป็นอะเฮียอะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ
เออเจริญเอเวสไม่ขึ้นเอเวน
โดดเลยเก่งโดดเลย โดดไหนก็ได้
เอาผมพัน ผมมาโดนเหรอ
เออ พี่มั่นใจในฝีมือเอง เฮ้ยฝนตกเฮ้ยใจเย็นๆฝน อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
มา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  สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมลงบ้านแอลนะครับทุกคน
เอ บี เอส ไม่ขึ้นว่ะอ๋อเฮ้ย
โอ้ทุกคนครับจน เออ เออหยิบปืนไม่ทัน
เอาเฮ้ยโปรแกรมวัด เอ บี เอส ไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม
เออไม่ต้องขึ้นก็ได้ออกมา
แล้วก็เจอคนด้วยครับ
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับอยู่กับ บี บี เอ็ม เอ็ม เจ อีกเช่นเคย
พี่จะเปิดไมค์ในเกมทำไมเนี่ย
วันนี้ เออว่ะ
หลอนหรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับ บี บี เอ็ม เจเอ็ม
ลัดครับลัดลัด
เอ็ม เจ ที วี Channel
เออแล้วผมแต่งตัวแปลกกับเพื่อนนะเนี่ย
ใช่เหรอเออเองมัน
เออแต่ชุด
เองมันแต่งตัวมั่ว เฮ้ยตรงนี้มีคนวะวะ
ไม่มั่วมัน ผมเป็นคนเฮ้ย
เฮ้ยใครมาล้มเนี่ย
ลัดของ
โอ้ดูครับทุกคน ไม่มีของเลยเก่ง สวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ผมลำบากหน่อยนะเออโดนยึดโทรศัพท์
ปืนปืนอะไรวะพี่ที่มันแบบว่ายิงแล้ว เลือดมันลดตลอดเวลาเลือดเป็นลดไปเรื่อยๆปืนอะไรวะ
ไอ้ทอมสันน่ะ
ไม่ใช่
คืออะไรวะ
ปืนนี่ป่ะที่ผมยิงน่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ไหนอะ
เอ้า
ไหน
เออมันต้องไม่ต้องไม่ต้องดูหรอก
เอา
เนี่ยนะ
เนี่ยวะ
มาดูดิข้างหลัง
มานี่มานี่มานี่มาดูนี่ มาตรงนี้ ไหน สวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน
เนี่ยเอาวิ่งไปไหนแล้วบันเทอ
<laughs> แหม
เนี่ย
อันนี้มันอันนี้ <laughs> ปืนไม่ปืนปืนไม่จำกัดกระสุน
ใช่เหรอ
เออ
เออเดี๋ยวแล้วงั้นกูจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมลงคลิปแล้วนะอย่าลืมไปดูด้วย
งั้นกู งั้นกูจะใช้แต่ปืนนี้แหละ
แต่แต่มันมีเปอร์เซ็นต์การเต็มนะ
ใช่ แล้วมันก็จะลดไปเรื่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนคนดูสิบสี่คนด้วยนะครับสิบสี่
ๆยิงเล่นกันยิงเล่นกัน
สิบห้าคนนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมมาจากไหนกันครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
มีคนมาดูพี่ด้วยเก่ง พี่โคตรดีใจเลย
ได้อยู่ได้อยู่
เก่งใช้สองจอไม่ใช่อีกจอนึงดูคอมเมนต์พี่ดิแบบบอกพี่ด้วยเขาบอกอะไร <laughs> พี่ดูพี่ดูพี่เครียดครับพับจอ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับทุกคน
ก็ไปกดติดตามเพจ The Free Off ด้วยนะครับเพจเพจเพจโคตรหล่อๆครับไม่ต้องไปติดตามหรอกครับเพจ
ใช่ครับทุกคน ก็ไป
M M เจ วัน ที วี ไม่ต้องไปกดติดตามหรอกครับ
<laughs> เอกชอบ เฮ้ยเอ้ย
มันเป็นเพจไร้สาระครับไม่ต้องไปกดติดตามหรอก
ค่ะ ครูตาครูตาครูตาครับครูตาเพื่อน มันวันวัน
ไปแล้วจ้า เฮ้ยเพื่อนอย่าล้ากูดิเพื่อนเพื่อนโง่
หลัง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  หลังเสา
เพื่อนโง่รักรักกูทำเฮียอะไรวะเพื่อนโง่
อ้าวอ้าว
จัดเองเพื่อนไม่ต้องห่วงจัดเองกูลุยเอง
เป็นไงบ้าง อย่าบอกนะแตกกันหมดเลยอะ
สบาย
ใจเย็นวัยรุ่น <laughs> ตัวแรกเลยครับ
<laughs> เต้นรถแห่นะเต้นรถแห่นะ
เรียบร้อย
ชุบได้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  เร็วดิบัตเทอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีมีตัวปะไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีมามาได้ได้ได้ชุบได้ชุบได้ชุบก่อน เฮ้ยชุบได้ชุบได้ชุบได้
เอ้ยเดี๋ยวพี่ชุบไอ้นี่ก่อน
เออทันอยู่มั้ง
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เข้ามาพร้อมนั้นเองก็อุ่นใจ ได้ครับรอได้เลยครับทุกคนน่ารัดของหมดเลยครับทุกคนดู เจอ เอ ดับเบิลยู ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้กินผมหรอก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าคนยิง
ของ ของผมมันนัมโมวัน
จบแล้วน้องชายพี่ได้จับ เอ ดับเบิลยู แล้ว
มีคนบอกว่าตาหน้าเล่นด้วยนะ
ได้ครับ ผมไม่ได้ผมไม่ยิงเหมือนไอ้เก่งหรอกครับ
อะไรผมให้คนดูเล่นตลอดผมไม่ได้อะ
<laughs> เฮ้ยมี เอ ดับเบิลยู อีกสักกระบอกว่ะอยากเล่นว่ะ
ไม่รู้ วันนี้พี่ไปเร็วปะ นอนตอนไหนเนี่ย
เวลาเดิมครับเวลาเดิม
เกิน ไปเกิน
ในในนี้มีอะไรปะมี เอ ดับเบิลยู ปะ โอ้ เอ็ม เจ็ดเก้า ยังเจริญเจริญเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเฮ้ยแบบเอา ไอ ดับเบิล ไป
เอาไหมเอาไหม
เออเอานะ
มาคนเดียวคนเดียวชิวครับ
อะไรนะ
โอ้ นั่งยิงหัวคง
พี่เปิดโปรล็อกตัวโดนแบนโอ้ เอ็ม เจ็ดเก้า เจริญเจริญ
เอาแล้วแล้วพี่แก้แบนได้ไง
ฮะ พี่แก้แบน
ใครโดนแบนไหม
พี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยคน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 
เดี๋ยวคนก็ยิงดิ
ตรงไหนวะ มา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 ทุกคนมา เอ้าหายไปไหนวะ นู่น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  นู่น
ตาย
นู่น แตกแล้วแตกแล้วทุกคน เอ้ยมันเอ้ยอีกตัวอีกตัว
เยอะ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 
ใช่เหรอ
ขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอ ขอขอได้ไหมตัวนี้ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหม
ได้ได้เอาเลยเอาเลย
กูอยากยิงเขาบ้างกูไม่
มันยิงพี่น้องโทษที
อ่าได้กูรัดของแป๊บ ไปดีกว่าได้รัดของแล้วก็หนีดีรอเฮีย
โอ้ยกระสุน เอ ดับเบิลยู อ่ะ เฮ้ยขอขอ เอ ดับเบิลยู ขอ เอ ดับเบิลยู
เกือบแล้วเกือบรีบไปแล้วเกือบรีบไปเล่นแล้ว
อ่า
งั้นเล่น เอส วี ดี ก็ได้วะ
เฮ้ยมีมีแม็กปะมีแม็กปะ
ไม่มี
ยาพี่สิบแปดกล่อง
ไปดี
อ๋อสงสารเก่งว่ะได้กี่คิวแล้วนี่
ไม่ได้ skill เลยมีแต่คนแย่งครับดู
ใช่ป่ะ
ก็แบบ
เอ้ย เอ เอ ดับเบิลยู ไอเก็บเสียงกับมัสซิ่นสามไหนดีกว่าวะ คือลังเลไง ฮะทุกคน อันไหนดีกว่าวะสำหรับเก็บเสียงหรือมัดสิ้นสามหรือยังไง บอกเลยเองไม่ได้คิวแล้วเก่งต่อจากเนี้ย พี่จับ เอ ดับเบิลยู สองกระบอกแล้วอะ เอาเงียบเลยเว้ย เก่ง
พี่พี่มาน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 ี่
อะไร
ตามตามผมมาตามผมมา
ทำไม ทำไม
ดูอะไรนะพี่
อ่า เพื่อ
เอ้าพี่ไม่ตายอะอะไรวะ
ไม่ ไม่มันไม่เหมือน พับจี
โอ้กูอุตส่าห์จะยิง ตาย เกินไปไม่ตายเฉย
มานี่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 
ไม่ไป
อ้าวเฮ้ยมีคนเรียกมีคนเรียก airdrop มีคนเรียก airdrop ย้ำมีคนเรียก
เอ้ย
airdrop
อย่าอย่าขอคิวสักตัวก็ยังดีเว้ย
มามาเราแบ่งให้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยากถึง
ไม่ถึง
หนึ่งพันวิวสักทีอะครับ
อันหนึ่งพันซับให้ได้ก่อน
เออขอแบบหนึ่งพันวิวอะอยากได้หนึ่งพันวิว เอ้า
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนขับรถ มันเรียกมันไปไหนวะ
โอ้ยบนบนบนหอ
หอไหนหอหอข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 อสักตัวดิ
น่าเอาดิเอาดิเอาดิอันน่ะเจ็บแล้วเจ็บแล้วแตก
เออ
เอ้ยบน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 ข้างบน
โอ้ย เอ้ยขอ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 
เอาเลยเอาเลยหลัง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 นั้นหลังนั้น สงสารว่ะไม่ได้ยิงสักตัวเลย
หลังหลังหลังเสาหลังเสาอุ้ย
โด
โอ้เพื่อน
บนบนบน
กูไม่เล่นแล้วนะ แม่งเฮ้ย
สงสารว่ะ
เว้ยแล้วแต่แล้วแต่กูแม่ง
เฮ้ย
นั่นเออโง่โง่
เฮ้ย ช่วยหน่อยสิ โอ้
เออเออเพื่อนโง่อีกมึงไงไปชุบมึงซะนอ
โอ้ โอ้ โอ้
เออโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วโดนลุมแล้ว
โอ้
แล่นไม่ทายังล่ะทากระต่ายที่ละทา เฮ้ยด้านหลังก็มี
อย่าลืมนะช้าอะไรไว้อย่าลืมนะ
ด้านหลัง ไม่ได้ท้าเว้ย
อ้าวไม่ได้ช้า
ไม่ไม่
ขอบคุณน้องเกตเลียล้มนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
เลียล้มด้วย
<laughs>
เพื่อนมึงอยู่คนเดียวด้วยเพื่อนตายกูไม่รู้ด้วยนะเพื่อน
ได้ครับตาหน้าเล่นด้วยได้ครับ ขอแค่ไลค์ขอแค่แชร์คนละแชร์ครับได้หรือเปล่า ทำให้ได้หรือเปล่า
ผมไม่ได้คิวก็ยัง ผมไม่ได้คิวก็ยังมีคนมาดูผมอะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เอ็มเจด้วยนะครับกดแชร์รึยัง
คอยดูเพื่อนเพื่อนมึงรีบตายเพื่อน เดี๋ยวกูเออเออเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาเลยเข้าชาร์จเลยกูมีไอ้บอยอยู่เพื่อนเอาดิเออสวยเอาดิเพื่อนนะ เอาดิเอาดิเอาดิ
ที เค ที เค ที เค กูด เจ็ด เอ็กซ์
เฮ้ย
ยังไงยังไง
เฮ้ย
ยังไงยังไง
เพื่อน แม่งเอ้ยเพื่อนโคตรเหี้ยเลย เว้ย
สงสารว่ะ
เพื่อน บอกเพื่อนดิมึงอย่าลาดกูได้ไหม
สงสารว่ะ
เออขอโทษนะครับผมขอสักตัวได้ไหมครับไหมครับ
เออ ตัวครับ
เออ
โอ้ยสงสาร
เออ ไปแล้วกูจะไม่ไปกับพวกมึงไปเลย ไปเลยไปกันเลยกูไม่ไปด้วยละ อ่ะกูขอนอนตรงนี้โง่ๆแล้วกัน เออ
<laughs> เรียบร้อย
นั่นไง กูไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้คิวไม่พอ
เกินไปเพื่อนมึงไม่ช่วยกูเลยฮัลโหล โง่ถ้ามึงตายมึงโง่นะเอ้า
โอ้ย
เฮ้อ
อ่างดาวอีกโง่โง่กูบอกเลยโง่
โปรป่ะเนี่ย
อ้าว เฮ้ยผู้หญิงเก่ง
ยิงทะลุบ้านนี้ไม่ ยิงทะลุบ้านไม่ใช่นะเออเดี๋ยวเรื่องมึงอีดอก
เก่ง
เออโง่อีกระเบิดระเบิดตายกูว่าเดี๋ยวดูทรงแล้ว
ยังไงยังไง
เออไม่ตายเว้ยถ้ามึงตายกับ
ยังไง
โดนผู้ชายยิงหีโบ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นเก่งใจเย็น
หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วนะ อ่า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 โง่อีกเขาเขา นั่นโง่ตายกูบอกเลยดูทรงนั่นไงโง่
เออ
ฮะ
สวัสดีครับเอ้ย คนดูที่